โอ้ยหนาวอะไรอย่างนี้เนี่ย เด็กๆคะวันนี้นะคะพี่มาของครูอ้อป่วยค่ะคุณครูอ้อก็ต้องปั่นจักรยานสวยๆนะคะ วันนี้ค่ะพาเด็กๆมาเที่ยวประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอ้อจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำไทยที่มาจากภาษาอังกฤษค่ะถ้าพร้อมแล้วนะจ๊ะไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนในเรื่องของคำภาษาอังกฤษที่ไทยของเราเนี่ยรับมาใช้กันนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะลูกเป็นภาษาที่เป็นภาษาสากลที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันทั่วโลกเลยนะคะ การที่ไทยเนี่ยติดต่อค้าขายกับอังกฤษมาอย่างช้านานทำให้มีการยืมคำจากภาษาอังกฤษมาใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ ตลอดจนเจ้านายแล้วก็ข้าราชการที่ได้ศึกษาภาษาอังกฤษ แล้วก็มิชชันนารีที่เข้ามาเผยแพร่ในศาสนาคริสต์ในประเทศไทยเนี่ยทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามามีบทบาทในภาษาไทยมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการทับศัพท์นะคะ โดยการถ่ายทอดเสียงและถอดตัวอักษรอย่างเช่นเนี่ยมันครูอ้อขึ้นตัวอย่างให้เกมคำนี้เด็กๆคุ้นเคยเลยใช่ไหมคะถ้าบอกว่าเกมนะคะอันนี้ก็เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะการ์ตูนคลินิกกราฟนะคะนี่เป็นคำที่เราถอดเสียงแล้วก็ถอดอักษรของเขามาเลยนะคะ ลักษณะของคำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นการบัญญัติคำศัพท์นะคะ โดยรับเอาเฉพาะความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาแล้วก็มาสร้างคำใหม่นะคะ อย่างเช่น airport จะเป็นคำศัพท์บัญญัติ หรือว่าคำที่เป็นภาษาไทยก็จะใช้คำว่าสนามบินนะคะ หรือว่าถ้าเราใช้คำว่า airport เราก็สามารถเข้าใจว่าอ๋อเราจะไป airport ก็คือเราจะไปที่สนามบินนั่นเอง ต่อมา telephone telephone ใช่ไหมคะ เสียงอะไรแปลว่าอะไรโทรศัพท์นะคะ เด็กๆก็สามารถเข้าใจไว้ว่าอ๋อนี่ telephone กับโทรศัพท์เป็นคือคำเดียวกันนะคะ ลักษณะของคำภาษาอังกฤษที่มาใน ภาษาไทยเนี่ยเป็นคำหลายพยางค์เช่นไวโอลินแบดมินตันนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อจะมีตัวอย่างคำศัพท์ที่เป็นคำอังกฤษแล้วก็ใช้ในประเทศไทยมาให้เราดูนะคะ เขียนรูปคำตรงตามเสียงในภาษาเดิม อย่างเช่น กรัม โอโซนนะคะ หรือเปลี่ยนคำจากเสียงให้ผิดไปจากเดิมนะคะ อย่างเช่น English เป็นอังกฤษแบบนี้ค่ะ ชนิดแล้วก็หน้าที่ของคำเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือคำภาษาอังกฤษเนี่ยเดิมอยู่ในรูปของคำนาม แต่ไทยเรานำมาใช้เป็นคำกริยา เช่น ไทยใช้คอร์รัปชันช้อปปิ้ง diet ในรูปของคำกริยา ทั้ง 3 คำนี้เป็นคำนามในภาษาอังกฤษนะคะลูก การแปลคำศัพท์นะคะเป็นการแปลคำภาษาไทยให้มีความหมายตรงกับคำในภาษาอังกฤษ แล้วนำคำนั้นเนี่ยมาใช้สื่อสารในภาษาไทยอย่างเช่น blackboard นะคะคำศัพท์บัญญัติก็คือคำว่ากระดานดำเนาะshort story หรือว่าเรื่องสั้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการแปลคำศัพท์ของอังกฤษให้มาเป็นไทยนะลูกนะ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือระบบเสียงของภาษาอังกฤษเนี่ยในระบบเสียงของภาษาไทย เช่น ปรับระบบเสียงของภาษาอังกฤษตามระบบเสียงของภาษาไทย อย่างเช่นเสียงพยัญชนะตัว J ก็เป็นตัว CS ก็คือชอช้างแบบนี้นะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตหรือตัวการันกำกับพยัญชนะท้ายคำเพื่อไม่ให้ต้องการออกเสียงอย่างเช่นคำว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะคำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยไทยมักจะตัดพยางค์ให้สั้นลง เพื่อนำไปใช้ในกรณีที่ไม่เป็นทางการอย่างเช่น กิโลเมตรก็จะใช้คำว่ากิโล ฟุตบอลก็จะใช้คำว่าบอลนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ใช้คำว่ามอไซค์เฉยๆแบบนี้นะคะ มาดูคำภาษาอังกฤษที่ไทยรับมาใช้นะหมวดแรกคุณครูเอายกตัวอย่างเป็นหมวดของอาหารนะคะ อะไรบ้าง เค้ก ไอศครีม แซนด์วิช ทอฟฟี่ คุกกี้ แบบนี้นะคะอะไรอีก โดนัทนะคะ พิซซ่า เบคอน คัพเค้ก นักเก็ตนะคะโซดา ซุป บาร์บีคิว แบบนี้ก็เป็นคำที่อยู่ในหมวดอาหารอันนี้ อาจจะยังไม่ครบนะลูก ต่อมานะคะจะเป็นหมวดผลไม้นะคะ หมวดผลไม้มีอะไรบ้าง แอปเปิล เชอร์รี่ กีวี พลัม แคนตาลูปนะคะ หมวดกีฬาก็อย่างเช่นฟุตบอลที่ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ บาสเกตบอล แบดมินตัน แอโรบิก วอลเลย์บอล กอล์ฟ เทนนิส นะคะ หมวดเครื่องใช้ก็อย่างเช่น ปลั๊กไฟ ไมโครโฟน โบ แบตเตอรี่ หมวกแก๊ปนะคะ หรือว่าก๊อกน้ำนะคะลูกคำที่ใช้ทั่วๆไปอย่างเช่น แบคทีเรียนะ พลาสติก ฟังก์ชันนะคะ เบนซิน มอเตอร์ อันนี้ก็เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งถ้าเอามาใช้ในภาษาไทยก็เด็กๆก็ถ้าเราพูดคำนี้แล้วเนี่ยก็สามารถแปลและเข้าใจความหมายได้ว่ากำลังพูดถึงอะไรเนาะลิปสติก วัคซีน แคปซูล คอมพิวเตอร์นะคะไดโนเสาร์ ไดนาโม คลอรีน กุ๊ก แบบนี้นะคะ จากนี้ก็จะดูเป็นคำที่เราใช้ทั่วๆไปแล้วเราก็เจอนะคะ บางทีเราไม่ทราบว่าเนี่ยคือคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ เชียร์ แท็กซี่นะคะ นีออนนะคะเดี๋ยววันนี้มีการบ้านฝากไปด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นข้างหน้าทำให้ดีเนี่ยคุณครูอ้อยเห็นบางคนนะ ขอบ่นหน่อยทำการบ้านไม่เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกขาลูกไม่ขีดเส้นใต้ไม่ขีดเส้นข้างหน้าไม่เขียนวันที่มาเลยอยู่ๆเขียนคำชี้แจงบางทีบางคนเขียนแต่คำตอบมาเลย ลูกขาทำงานให้เรียบร้อยนะคะ โตแล้วเนาะการบ้านวันนี้ข้อแรกนะคะ คุณครูอ้อมีภาพให้ทั้งหมด10ภาพ ให้เด็กๆเขียนวันที่นะจ๊ะเขียนโจทย์เลยค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำจากภาพที่กำหนดให้ไม่ต้องวาดรูปนะคะ ลูกขาไม่ต้องวาดรูปค่ะ เขียนคำเลยข้อ1ดูภาพเลยอะไรคะอ้าวภาพแรกคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเด็กๆก็เขียนเลย1คอมพิวเตอร์2อะไร3อะไรนะคะ มีทั้งหมด10ภาพนะคะ เด็กๆดูแล้วก็เขียนคำตอบไปนะคะมี10ภาพนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเขียนเรื่องโดยเลือกจากคำที่กำหนดให้อย่างน้อย7คำคุณครูอ้อนมีคำให้เด็กเลือกนะคะเอาไปแต่งเรื่องเนาะการแต่งเรื่องไม่ต่ำกว่า5บรรทัดนะคะโดยนำคำที่คุณครูอ้อกำหนดให้นะคะลงไปแต่งเอาไปแต่งเรื่องนะคะให้มันเป็นเรื่องราวสอดคล้องกันไปนะคะคำไหนที่เด็กๆเอาจากคุณครูอ้อมาให้เด็กๆใช้ดินสอหรือว่า ใช้ดินสอขีดเส้นใต้มาด้วยนะคะว่าคำนี้แหละคือคำที่เอามาจากที่คุณครูอ้อยกตัวอย่างนะคะการบ้านวันนี้มี2ข้อนะคะย้อนกลับไปดูเนาะคำแรกข้อแรกนะไม่ใช่คำแรกข้อแรกจะเป็นเติมคำจากภาพนะใช่ไหม มีทั้งหมด10ข้อแล้วก็ ข้อที่2จะเป็นเรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพที่คุณครูอ้อกำหนดให้นะคะมีคำมาให้เด็กๆเลือกไปแต่งเรื่องนะจ๊ะอย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยเขียนให้สวยงามนะจ๊ะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของชั้นเรียนของนักเรียนด้วยนะจ๊ะถ้าไม่ได้สงสัยทักมาถามคุณครูนะคะอย่าไปลอกเพื่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้คำนะคะว่าคำไหนบ้างที่มาจากอังกฤษแล้วก็ไทยนำมาใช้ใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูอ้อมมีการบ้านด้วยให้เด็กๆได้ทบทวนด้วยนะคะทำลงในสมุดภาษาไทยเช่นเดิมนะคะเขียนด้วยตัวบรรจงให้เรียบร้อยสวยงามนะคะถ้าทำไม่ได้มีสงสัยตรงไหนทักมาหาคุณครูอ้อได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะจะไปปั่นจักรยานชมเมืองอังกฤษค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาด้วยนะจ๊ะ